ครับก็ขอสวัสดีนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสิงห์บูรพา Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ตรุษจีนนะครับถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะครับ ซึ่งคนไทยครับที่มีเชื้อสายจีนนี่ถือว่ามีเยอะมากนะครับในประเทศไทย ผมก็ขอกล่าวคำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับเฮงๆนะครับทำอะไรก็ ให้ทำมาค้าขึ้นนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ติดตามสิงห์บูรพานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้เหรียญมาอีกครับ เดี๋ยวผมขยายกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้ออัปปาก้านะครับ พระครูธีรธรรมวิวัฒน์นะครับ หรือหลวงพ่อมอยนะครับ แต่ว่าผมเห็นเหมือนจะมีขีดเล็กๆตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นหลวงพ่อมอยหรือหลวงพ่อม้อยนะครับแต่ถ้าเกิดผมกล่าวชื่อหลวงพ่อท่านปิดผิดไปนะครับก็ขอ กราบอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับกราบ ขออภัยหลวงพ่อและบรรดาลูกศิษย์ท่านนะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดกาสานะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอแม่จันนะครับเป็นเหรียญอัปปาก้าครับ สภาพ คมชัดดีครับ เป็นเหรียญสวยนะครับผมชอบดีครับ เป็นการออกแบบได้สวยนะครับ ก็ไม่ทราบว่าทางเหนือจะเรียกว่าครูบาหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ต่อมานี่เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งก็ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับเหรียญนี้นะครับผมอะ เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญ ชุบนิกเกิลนะครับ จะเขียนว่าห้าธันวามหาราชนะครับครั้งที่ห้าวัน ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็เห็นเป็นเหรียญที่แปลกดีครับก็เลยนำมาให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โล วัดป่าอุดมสมพรนะครับ เหรียญนี้ยังเป็นเหรียญสภาพที่สวยนะครับแต่เป็นเหรียญกลมเล็กครับ รุ่นร่มโพธิ์ทองนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับเห็นไหมครับผิวยังมีน้ำมันก๊าซอยู่เลยครับผิวน้ำมันนะครับเขาเรียกผิวลุ้งเนี่ยครับผิวประหลอดอะไรพวกนี้ครับแต่รุ่นนี้ก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงครับ ซึ่งเหรียญถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่ราคาไม่ต้องห่วงเลยครับทะลุหลักล้านมานานแล้วนะครับ นี่ก็เหรียญอาจารย์ฟั่นเหมือนกันครับ แต่อันนี้ยังเป็นเหรียญก็กระไหลทองสวยดีนะครับ แต่ด้านหลังไม่ได้บอกรุ่นไว้นะครับ เขียนแต่ว่าวัดป่า อุดมสมพรนะครับสกลนคร ก็เป็นเหรียญของอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนี่แหละครับ คาดว่าน่าจะออกปีไล่เลี่ยกับกันนะครับสองพันห้าร้อยสิบกว่า สิบแปด สิบเก้า อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานี้เป็นเกจิดังนะครับของเพชรบูรณ์อีกรูปหนึ่งนะครับ หลวงปู่คุยนะครับ วัดซับตะเคียนเป็นรูปหล่อนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับ แต่ผมทราบว่าหลวงปู่คุยนี่ก็เป็นเกจิ อันดับต้นๆของเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับ ก็นำมาเลยนำมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับก็คาดว่าจะเป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ เนื้อจะออกเป็นชินตะกั่วเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับนี่ครับ ก็คงเป็นพระกุแหละครับ ซึ่งซึ่งบางท่านก็อาจจะทราบนะครับว่า บางอันบางบางท่านก็เรียกว่า พระแก้บนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าพระแก้บนนี้ก้นจะกวงนะครับอันนี้ก้นตัน นี่นะครับ พระเก่ามีอายุครับ ดูนะครับดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ก็เห็นว่าสวยดีครับแล้วก็มีความเก่านะครับก็เลยนำมาให้ท่านผู้รับชมได้รับชมได้รับชมกันนะครับโทษครับ นี่ครับผมขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับเราสามารถนำมาศึกษาความเก่าได้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสิงห์บุรพานะครับ สวัสดีครับ